ครับสวัสดีครับวันนี้มาเหมียวครอบครัวมานะครับวันนี้ผมจะพามาทดสอบนะครับทดสอบถ่ายวิดีโอ 4K แบบ 30 fps นะครับ ที่ บริเวณวัดป่าอาเจียงนะครับ ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็อยู่บริเวณวัดครับผม ดูความอลังการความสวยงามงดงามของ ภายในวัดป่าอาเจียงครับ เป็นคลิปที่พามาทดสอบนะครับ ด้านบน เดินขึ้นด้านบนด้วยเลนส์วายนะครับตัวนี้เป็นเลนส์วาย123 องศานะครับ แล้วยังก่อสร้างอยู่นะครับก่อสร้างยังไม่เสร็จ ที่ด้านบนนะครับด้านบน ขอบก็จะเป็น ช้างนะครับ ผมไปดูด้านล่างดีกว่านะครับ ผมไปดูมุมด้านล่าง อีกครั้ง จริงๆบริเวณนี้ก็สามารถเข้าไปชมได้นะครับ นี่ในนี้ครับ บรรยากาศภายในนะครับภายใน เดี๋ยวขอปรับเป็น normal lens นะครับเพราะว่า แสงภายในใต้ หอช้างนี่จะมืดๆนะครับ นี่นะครับ นี่อยู่ภายในนะครับเข้ามาดูภายในนี่ก็ แสง ไม่ได้เปิด นี่คือไม่ได้เปิดแฟลชนะครับ นี่เป็นเกวียนนะครับเกวียน สมัยก่อนนะครับที่ใต้โดมนะครับใต้โดมช้างนะครับ จะมี รูปปั้นต่างๆนะครับ จะเริ่มมืดแล้ว จะเปิดไฟแฟลชให้ดูนะครับ เดี๋ยวเข้าให้ดูนิดนึง ถ่ายในที่มืดเป็นไงมาดูครับนี่ เป็นระนาดโหสวยงามมาก เป็นระนาดเป็นเครื่องดนตรีไทยนะครับ มุมนี้ก็จะเป็น มีชื่อประจำหุ่นนะครับหมอหนุ่ย ปึ๊บ เข้ามาดูนะครับ มีรูปปั้นต่างๆนะครับภายใต้หอช้างนะครับ นี่เป็นไห โบราณไหแตกนะครับ จะเดินดูก่อน นี่ฤาษีนะเป็นฤาษีท่านฤาษี เข้าได้ไปลึกเลยครับนี่ ตรงนี้จะเป็น ที่ทอผ้านะครับ เป็นทอผ้าที่ทอผ้านี่นะครับ ลุกเข้าไปเข้าไปเข้าไป โอ้อันนี้เป็น วัวเทียมเกวียนนะครับวัวเทียมเกวียนนะครับนี่ นี่เป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับนี่ทางออก มาทางนี้ ปั๊บ จะออกได้ไหมโอ้ พิฆเนศ พญานาคครับพญานาคนะครับนี่ มืด มีมืดมาก ยังออกไม่ได้เดี๋ยวเราหาทางออกครับ อีกไฟ มีบันไดด้วย อึ๊บ บรรยากาศนะครับ มีพระพุทธรูปสาธุครับ หาทางออกครับสาธุ นี่เป็นหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหรือเปล่า อ๋อหลวงพ่อโตนะพรหมรังสีตรงนี้ บรรยากาศ ภายในนะครับ เดี๋ยวทางออกไปออกดีกว่า ทางออกก็น่าจะเป็นทางเข้านะครับ เข้ามาทางไหนก็ออกทางนั้นครับ ครับ นี่ก็ ออกดีกว่า ทีนี้ก็มาที่ทางออกแล้วนะครับ ออกเหมือนเดิม ว้ายร้อน ปิดแฟลชกัน นี่เข้าไปเมื่อกี้ ร้อนมาก นี่ช้างเอราวัณครับ ช้างสามเสียนนะครับ สวยคมๆ โอเคครับสำหรับ คลิปมาทดสอบถ่ายวิดีโอ 4K by Samsung Galaxy S10e ก็มีประมาณนี้ครับตอนนี้ ผมก็อยู่บริเวณวัดป่าอาเจียงครับ ภาพเสียงเป็นยังไงนะครับ ผมไม่ได้พูดดังนะครับ ก็ ประมาณนี้เลยครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บาย